ดีแล้ว ใช่ไหม ไม่ต้องกินยาไม่ต้องไปหาหมอนะเพราะนั้นคุณป่วยคุณจะต้องไปหาหมอเพราะคุณอยู่อย่างนั้นดีแล้ว ใช่ไหมถ้าคุณเป็นโรคหัวใจวายปั๊บความดันเส้นเลือดแตกไม่ต้องไปหาหมออยู่อย่างนี้ดีแล้วใช่ไหม ให้เขาคิดพูดย้อนให้เขาคิดเขาเรียกว่าพูดย้อนสอนนะ ยาหย่งเหิงมีอันตรายไหมอ้าวถ้ามีอันตรายมันจะขึ้นทะเบียนยามาได้ยังไงถ้ามีอันตรายป่านนี้มันตายทั้งประเทศแล้ว มีแต่คนหลั่งไหลเข้ามาโหย่งเหิงไปกินทั้งนั้น คิดอะไรอยู่เนี่ยมันถามมาเนี่ย ขนาดยาหมอกินมากนี่สิอันตราย เคยได้ยินไหมหมอจะให้ยาเข้าที่เขาสั่งเท่านั้นถ้ากินเกินไปให้กินชุดหนึ่งมันเล่นแค่สามชุดทีเดียวมันก็น็อกเสียชีวิตก็มีค่ะนั่นคือยาเคมีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นยาของเราไม่มีอันตรายฉันไม่ป่วยฉันไม่กิน ฉันไม่ป่วยจะรอให้ป่วยเหรอ คุณจะรอให้ป่วยเป็นโรคอะไรอ่ะ คุณกินยาหมอนี่คุณต้องป่วยสถานเดียวถูกไหมคะ หมอจะถึงสั่งยาให้คุณถ้าคุณเป็นโรคปวดหัวเป็นไมเกรนไปหาหมอหมอมันให้ยาถูกเลยเป็นไมเกรนปวดหัวนี่มันให้ยาถูกแต่ถ้าคุณไม่ป่วยไปขอยาหมอกินมันสั่งให้ไหม มันจะสั่งยาอะไรเหรอเพราะคุณไม่ป่วยอ่ะเพราะมันเป็นยาเคมีใช้เฉพาะที่เฉพาะโรคถ้าไม่ป่วยไม่มีโอกาสได้กินของมันหรอก แต่ถ้าโยงเหิงป่วยแล้วกินได้เลยไม่ป่วยกินเพื่อป้องกันค่ะ ป้องกันเพื่อไม่เกิดโรค ห่างไกลโรคห่างไกลหมอไงเป็นสมุนไพรที่ป้องกันโรคต้านโรคแก้โรคลดการเกิดของโรคนั้นดื่มตั้งแต่ยังไม่ป่วยอย่ารอให้ป่วยป่วยแล้วดื่มแก้แก้ง่ายไม่ยาก พอไหวไหมเนี่ยตัวอย่างใครเคยไปเจออะไรมาบ้างไหมคะ
เยอะ
อะไรบ้างล่ะยกตัวอย่าง
อยู่อย่างนี้ดีก็ดีแล้ว
เออ ก็ให้มันอยู่อย่างนั้นละดีแล้ว
ยาหย่งเหิงอันตรายไหม
อืมไม่อันตรายนะอันตรายจะขึ้นทะเบียนยาแล้วยาหมออันตรายที่สุดเบาหวานไม่ไปไหนความดันปวดหัวใจมาฟอกไตตายคาเตียงก็เห็นไหมอันตราย
ทำไมราคาแพง
เอามันแพงสิของดีนี่ เอายาเราดีสิชีวิตคุณราคาเท่าไหร่สามสิบบาทหรือเปล่า แล้วโรคไปไหน มันก็ไม่ได้เสียเงินสิโอ้ฉันไม่เอาหรอกฉันเบิกได้นะชีวิตมันเบิกได้ไหม ถามตัวไอ้ที่เบิกได้ทุกวันเนี่ยข้าราชการเนี่ยตับไตปอดม้ามหัวใจมันมีให้เบิกกันบ้างไหม มันมีชุดเดียวพังแล้วพังเลยใช่ไหม มีอะไรไหมล่ะเนี่ยพูดอยู่เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนไหม มีชุดเดียว อย่าไปหลงให้เงินเบิกได้ไอ้ยาเบิกได้ได้รับเบิกมายี่สิบกว่าปีจนขาเดินไม่ได้แถมไม่ได้อีก มันจะไม่รอดอยู่แล้วเนี่ยแล้วมารอดที่หยกเหินเนี่ยมันยิ่งใหญ่ยัง มีคำถามอีกไหมเนี่ย อันนี้ไงก็บอกไปแล้วไงถ้าไว้โรงพยาบาลมันก็แจ้งสิยาหมอ ว่าห้าโรคกินของมันก็กินห้าโรคแต่หยกเหินตัวเดียวใช้ได้ห้าโรคเลยดีไหมล่ะ มันไม กล้าเข้าโรงพยาบาลหรอกเข้าช็อกตายหมดแล้วพวกนี้ ค่ะ อะไรอะไรนะคะ อะไรนะคะ
ถ้ามีดีทำไมไม่มีไม่ออกโทรทัศน์
อุ้ยมันออกไม่รู้จะออกยังไงแล้วออกจนโอ้โห ออกตั้งแต่หัวดำถึงหัวขาวแล้วเนี่ย ยังไม่เคยเจอน้องเขาคนใหม่ยังไม่เคยเจอค่ะ ค่ะ หมอไม่ทานซื้อแล้วหมอบอกไม่ให้กินถ้าเชื่อหมอมันก็ตายถามหมอสิหมอมากินยาเราทำไม เอามาคืนเลยเหรองานมันโง่แล้ว มันติดหมอตายแล้วเหรออ่ะก็ดีแล้ว ไม่เห็นยากเลย เอาปล่อยให้มันตายไปซะแต่เราโชคดีเราดีใจที่เราแนะนำเขาแล้วถูกไหมแนะนำแล้วเขาไม่ดื่มเราไม่เสียใจมันตายก็ไม่ว่าพ่อเราช่วยแล้วแต่ถ้าพี่ไม่ไปแนะนำเขาพี่จะเสียใจถ้าเขาตายโอ้ยาเราช่วยได้ทำไมเราไม่ช่วยเขาพี่จะคิดเหมือนในรัฐตั้งแต่นั้นมาในรัฐปฏิญาณตนจะช่วยเหลือชีวิตคนให้รอดให้หมดเลยถึงได้มายืนอยู่ตรงนี้ไง ดีไหมดีเอาละตอนสุดท้ายอยากให้ท่านดูเทคนิคปิดการขายก่อนที่คุณจะพูดคุยกับใครเรื่องโหย่งเหิงคุณต้องมีห้าข้อนี้เลย มองหน้าสบตายิ้มทักทายไต่ถามค่ะ ถ้าคุณจะพูดคุยกับคนเรื่องยาคุณจะไปมองก้นเขาเหรอ มันจะพูดไหม คุณต้องมองหน้าแล้วยิ้มยิ้มนี่ไม่ใช่แสยะยิ้มนะ กลัวๆก็กล้านึกออกไหมยิ้มแบบกลัวๆก็กล้าแสยะยิ้มใช่ไหม ยิ้มแบบหน้าชื่นตาบานยิ้มมาจากใจไงถูกไหมเราจะแนะนำเขาจะช่วยชีวิตเขาเนี่ยมันต้องดึงใจเรามาเลยยิ้มแบบมีความสุขยิ้มแบบแบบออกมาจากใจแบบจริงจังจริงใจเคยไหมเคยยิ้มไหมจริงใจอ่ะ หรือยิ้มแย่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  อย่าดีไม่ต้องไปแย่กับใครแล้วนะคะมองหน้าเขาไว้มองหน้าแล้วก็สบตา สบตาแล้วยิ้มทักทายไต่ถามเราคุยเลยคุยอะไรก็ได้แต่ลงท้ายด้วยโหย่งเหิงค่ะ ดีไหมเดี๋ยวยังไงบอกคุยไปคุยมาขอให้เรื่องเริ่มต้นด้วยพูดถึงสุขภาพเป็นไงพี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเป็นยังไงบ้างโอ้ฉันเป็นนั่นฉันเป็นนี่บอกไปเลยค่ะว่ายาเราช่วยได้ บอกเนี่ยฉันเป็นมาแปดปีโอ้ยคนที่หนักกับพี่เนี่ยดื่มโหย่งเหิงก็ไปทิ้งไปหมดแล้วหนักกับพี่เขายังเดินได้ดีเลยไปเจอคนป่วยเป็นโรคมะเร็งมันนอนตีทูดกันมาเนี่ย หมอบอกไม่เกินเดือนเนี่ยถ้าท่านไปแนะนำโหย่งเหิงท่านกลัวไหมคะ กลัวไหมถ้ากลัวเขาจะตายอยู่แล้วถ้าเกิดให้ดื่มโหย่งเหิงนะกลัวตายเดี๋ยวเขามาด่าโหย่งเหิงใช่ไหมไม่ต้องกลัวละค่ะเราจะช่วยชีวิตคนบอกเขาเลยพี่บอกกับญาติเขาก็ได้บอกกับคนป่วยก็ได้ไอ้คนที่แย่กับพี่เนี่ยเขายังรอดด้วยโหย่งเหิงเลยไม่ยากโหย่งเหิงช่วยได้แล้วก็ช่วยมาเยอะด้วยพี่โชคดีนะที่เจอโหย่งเหิงพูดได้ไหมคะ แน่ใจ มีแต่พอจะพูดอาจารย์ในรัฐอย่างนี้ไหวไหมมันจะโทรมาทั้งนั้นเลย อาจารย์ในรัฐมะเร็งไหวไหมอายอมรับไหมล่ะ ไปเจอใครหน่อยไม่ไหวแล้วไม่กล้าอาจารย์ไหวไหมเดี๋ยวจะพูดกับเขาเลยนะ บางทีอยู่ๆดีๆยืดบอกอาจารย์เจอคนป่วยอาจารย์คุยกับเขาเลยนะมันป่วยเป็นอะไรแล้วเราจะไหวไหมเนี่ย จะไหวไหมบางคนบอกโอ้ยาอะไรของมึงเนี่ย ไม่กินหรอกอย่างนั้นมันไม่เคยเริ่มต้นอะไรเลยแล้วไม่บอกว่าป่วยเป็นอะไรถ้าจะให้ได้รับช่วยเนี่ยขอถามประวัตินะเขาป่วยเป็นอะไรเป็นอะไรมาเป็นมาเท่าไหร่แล้วกินยาหมอให้ละเอียดสักนิดแล้วบอกได้รับเดี๋ยวได้รับคุยให้เขาฟังเองส่วนใหญ่ก็ประสบความสำเร็จใช่ไหม ไม่ปฏิเสธยาเราใช่ไหม นี่ไงบอกเป็นว่าคุณมีกอไก่อยู่สองตัวอยู่ในสมองน่ะกลัวกับไม่กล้าสองตัวนี้ถ้าอยู่ในหัวทำธุรกิจเจริญสดยากนะกลัวกลัวก็กล้าน่ะ กลัวซะเยอะกว่ากล้าอีกใช่ไหม นี่ไงเขาบอกว่ากลัวเนี่ยถ้าเรากลัวปั๊บเราไม่สามารถพูดอะไรได้เลยเพราะใจมันกลัว แถมไม่กล้าอีกไม่เอาแล้วไม่กล้าหรอกลูกมันเป็นหมอลูกเป็นพยาบาลอย่าค่ะเราคิดว่าเราจะช่วยชีวิตคนค่ะถ้าเราช่วยชีวิตคนได้โอ้โหพลังมันเกิด อย่างน้องนะพ่อเป็นมะเร็งหลอดอาหาร จากที่พ่อจะตายไหมเนี่ย ตอนนั้นมีเงินอยู่ สี่พัน บาทติดมากระเป๋าใช่ไหมเขายังตัดสินใจซื้อยาหนึ่งใหญ่หนึ่งเล็กให้พ่อก่อนถูกไหม ตังสี่พันบาทยังเหลือเลยใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมเขารีบเอาไปพ่อเพื่อช่วยชีวิตพ่อในรัฐบอกว่าน้องเป็นลูกใช่ไหมจะดูพ่อตายไปต่อหน้าไหม ถ้าดื่มโหย่งเหิงมันมีโอกาสดีกับดีนะ ลองให้โอกาสถ้าเกิดดื่มแล้วไม่รอดถือว่าหมดเวรหมดกรรมของพ่อไปแต่ถ้าเขารอดเหมือนคนอื่นล่ะจะเสี่ยงให้พ่อดื่มไหมในรัฐยังพูดใช่ไหมห้าสิบห้าสิบรอดกับไม่รอดถูกไหมพูดกับน้องน้องบอกเสี่ยงค่ะ น้องก็เลยบอกว่าถ้ามีพี่น้องเยอะนะไปปรึกษาพี่น้องบางคนขัดแย้งกันถูกไหมคะเดี๋ยวเมื่อน้องรู้แล้วยานี้เอาไปช่วยเลยเขาซื้อเลยหนึ่งใหญ่หนึ่งเล็กปรบมือให้น้องอีกสักครั้งช่วยชีวิตพ่อเขาได้ นี่คือความยิ่งใหญ่ของโหย่งเหิงช่วยได้หมดเลยเอาละ สุดท้าย ยาดีสุขภาพดีมีทั้งบ้านทั้งรถมีลูกหลานเยอะแยะเต็มบ้าน สุขภาพดีแข็งแรงโยงเหิงและสุดยอดไหมคะ ดีไหมคะ อีกสี่เดือนข้างหน้าเจอกันใหม่ได้ไหม ได้ไหมคะ อู้เดี๋ยวหรอกในรัฐก็พูดอย่างนั้นอย่างนั้น พูดกี่ครั้งกี่ครั้งก็อย่างนั้นอย่างนั้น เราต้องเรียนรู้นะคะเราไม่ใช่หมอถูกไหมแต่เราจะพูดไงให้หมอมาดื่มโหย่งเหิงวันนี้ได้อะไรไหมคะ ได้เยอะไหมสามารถช่วยชีวิตคนต่อได้ไหม พูดถ่ายทอดกับคนอื่นได้ไหม เราไม่ใช่หมอแต่เราต้องพูดให้เหมือนหมอทำไมหมอมันผ่าตัดเราได้ฉีดยาเพราะมันเรียนรู้เพราะนั้นท่านต้องเรียนรู้ตัวยาโหย่งเหิงเยอะๆมันเป็นตัวเอกของในบริษัทเราเลยเห็นไหมคะทุกวันที่เราขายโหย่งเหิงอย่างเดียว เห็นไหมรวยสุขภาพรวยเงินด้วยเห็นไหมคะนี่แหละคือความยิ่งใหญ่ของโหย่งเหิงจะช่วยกับคนที่เดินได้กลับมาเดินได้ในรัฐจะพูดตั้งแต่เริ่มต้นยันจบว่าคนที่เดินไม่ได้กลับมาเดินได้จะตายก็รอดชีวิตนี่คือความยิ่งใหญ่นั้นทุกท่านมั่นใจตัวยาโหย่งเหิงเรายัง มั่นใจไหมคะ จะบอกต่อกับคนอื่นไหม บอกต่อแล้วเรียนรู้ไหมคะเรียนรู้ถ้ารู้มากเท่าไหร่ท่านก็รวยมากใช่ไหม นี่ไงต้องเรียนรู้และหาประสบการณ์นะถ้าเรียนรู้มากๆถ่ายทอดเยอะท่านรวยไหม รวยไหมคะ รวยสุขภาพแล้วรวยเงินด้วยแล้วก็รวยเรื้อรังด้วยดีไหม เพราะนั้นธุรกิจเจริญสดจะประสบความสำเร็จต้องเรียนรู้เรียนน้อยปัญหามากเรียนมากปัญหาน้อยถ้าเรียนมากก็รวยกับรวยสองเด้งเลยดีไหมคะรวยสุขภาพรวยเงินถึงแม้ว่าธุรกิจเจริญสดของเราเนี่ยหลายท่านจะใช้เวลาระยะเวลายาวนานไปอีกไกลนะแต่ใจคุณก็ต้องสู้ล่ะสู้ไหมคะ สู้ไหมคะ ก็ขอให้สู้กันต่อไปอย่าหวั่นไหวและย่อท้อจุดมุ่งหวังที่เฝ้ารอในรักขอให้เป็นพระเสียงทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
เยี่ยมไหมคะ